ไปแล้วไงก็เดี๋ยววันนี้เรามารันงานดำกันดีกว่านะผู้ชมเพราะเราทำงานข่าวกันเยอะแล้วนะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาโชว์การขับรถของป้ายูโรนะครับว่าไม่ได้ขับแลมโบแล้วยังจะเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับผมว่าก็น่าจะเหมือนเดิมนะเพราะคันนี้มันแรงมากคุณผู้ชมดูดิแรงกว่า จี ที บี เลยในเวลาลุยงานดำนะฮะเรามาดูตำรวจที่นี่กันดีกว่าว่าตำรวจที่นี่ตึงกันหรือเปล่านะครับ โอ้แต่มันเลี้ยวแบบเวอร์มากไอ้เหี้ยเลี้ยวแบบดีจัดไอ้สัส เป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ยเดี๋ยวเราเราไปลงทะเบียนอย่างวะผู้ชมเราเราไปลงทะเบียนอย่างวะลืมว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องเราต้องไปลงทะเบียนก่อน ไปเดี๋ยวเราไปสะพานก่อนแล้วกันนะครับเราต้องไปลงทะเบียนก่อนนะผู้ชมเพราะเรายังไม่ได้ลงทะเบียน จี ที บี กาชาที่เราเปิดได้เลยนะครับ อุ้ยแต่รถถึกมากผู้ชมดูดิเนี่ยเรามีที่ปรึกษาอยู่ผู้ชมเราก็โทรหาได้ตลอดเลย เรามีที่ปรึกษาอยู่อะ
ใช่ครับ
เอ็ม จี จี ที บี แต่งเต็มก็ขายกันอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะ เอ็ม จี
อ่าสอง M ถึงสองจุดสามสองจุดสามอ่ะประมาณนั้น
ใช่เหรอเอ็มจี รับไหมอ่ะ
ไม่เอาครับลุงรถรถมันกล่ำครับลุงผมมีรถที่ดีกว่านั้น
โอ้โหเรียกว่ารถกล่ำเลยเหรอลองหาหาคนซื้อให้ลุงหน่อยได้ไหมลุงไว้ค่านายหน้า
อ่าผมขอไอ้ผมขอ M นึงได้ไหมล่ะนายหน้านายหน้าได้ไหม
อะไรนะอะไรนะสายสายขาดไม่ได้ยินขออีกรอบละกัน
แล้วลุง
เมื่อกี้โอ้สัญญาณไม่ค่อยดีเลยเมื่อกี้เข้ามาสภาคนมันเยอะไง
อ๋อโอเคครับลุงเอาเอาเอาอ่าลุงประกาศขายไม่ได้เหรอครับลุง
ถ้าไงได้แต่ลุงประกาศขายทิ้งเราเราอยู่มานานแล้วไงเราน่าจะมีชื่อเสียงโด่งดังที่นี่ไงคนก็น่าจะ
ครับผมปกติผมไม่ไม่โพสต์ทวิตครับลุงผมไม่อยากมีอะไรในโลกโซเชียล
มีเครดิตไง อ๋อเหรอ
ครับลุง
ถ้าลุงฝากขายนี่เอาค่านายหน้าเท่าไหร่นะ
หนึ่งครับล้านหนึ่ง
โอ้ยเหี้ยคนมันเยอะจังวะเนี่ยเหี้ยมาทำแปะดูดแหนมอะไรกันเอ้ยนี่ไงที่เก็บรถอ่ะฮัลโหลครับอันนี้สภาหรือเปล่าครับ
สภา บอกพี่ในแก๊งพี่สภาอยู่ข้างใน
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคครับโทษทีครับนึกว่าโอ้ยถ้ามันจะยุ่งยากขนาดนี้เราเราค่อยมานี่แล้วกันนะคุณผู้ชมค่อยแบบค่อยมาลงทะเบียนแล้วกันเหี้ยถ้าคนมันจะเยอะขนาดนี้ไอ้เหี้ย ค่อยว่ากัน โอ้โห ไม่สาวหน้าใหญ่กู Let's go Let's go งานดำมันดีกว่านะฮะคือเราแบบเราต้องแบบหาสาวมาดูความตึงของเราไหมคุณผู้ชมหรือแบบเราจะอโลนคนเดียว ยังไม่ชินว่ะกับระบบคาดเข็มขัดที่เนี่ยไอ้เหี้ยรีบเกินไงแต่มันก็ดีนะมันแบบเตือนเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมขออาบน้ำนอนก่อนแล้วกันนะครับ นั่นไงสัตว์ กูเลยจะพูดเลยเหี้ยทำไมวะ รีบไงเหี้ย
A few moments later.
มาผู้ชมต้องขอวนดูที่นี่ก่อนแล้วกันมันเป็นอะไรยังไงบ้างนะสำหรับงานดำนะฮะถ้าจุด basic basic ก็น่าจะเป็นที่นี่นะ มันเป็นถังเหรอ ใช่ปะ ไม่ใช่ครับไม่ใช่อันนี้เหรอเอ้ยอันนี้หรือเปล่า ใช่ปะ ผมไม่ใช่ไอ้เหี้ยแล้วมันมันคืออะไรอ่ะโอ้โห เนี่ยจุด basic basic มันไม่ใช่อ่ะคุณผู้ชมเนี่ยเห็นปะเหลือนี่ มีอะไรก็ เอ็ม จี เอ็ม จี ก่อนแล้วกัน เออ เอ็ม จี
ครับลุง
ลุงถามอะไรหน่อยแล้วเอ่อที่นี่มีงานดำอะไรบ้างนะ เอ็ม จี
จบแคปลุงแต่ต้องไปตีนะลุงจบแคปแล้วก็ขายยาครับลุงเก็บกัญชา
ไม่มีปูนไม่มีอะไรอย่างเงี้ยแบบ
สาย
basic basic อะไรเงี้ย
มีครับลุงสายไฟปูนมี
สายไฟเป็นยังไงอ่ะ
เป็นตู้ครับลุงตู้
ตู้ยังไง
ตู้สีเทาๆครับลุงเป็นสี่เหลี่ยมเลยจนจนชนจะไม่พังอ่ะลุงลองชนดู
อ๋อแป๊บแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
แล้วก็ปูนก็จะเป็นกองๆนะครับลุงลุงรู้จักปูนไหมครับไตอินซีอ่ะ
ไม่ รู้จักสิรู้จักปูนรู้จักแต่ว่าสายไฟไม่รู้จักไงสายไฟเป็นไงไม่รู้อ่ะมันอยู่จุด
มันเป็นตู้ตู้ครับลุงตู้ตู้เลย
มันอยู่จุดตรงไหนบ้างบอกหน่อยได้ป่ะเดี๋ยวลุงจะไปดู
อ่าครับนะครับลุง
เป็นยังไงเป็นเป็นเป็นสี่เหลี่ยมแบบเล็กๆหรือเป็นสี่เหลี่ยมใหญ่
สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมเล็กๆลุงสี่เหลี่ยมเล็กสีสีเทาอ่ะสีดำอ่ะ
โอเคโอเค
สี่เหลี่ยมเล็กๆตู้ตู้ใหญ่ไม่ใช่นะลุงตู้ตู้ใหญ่ไม่ใช่นะ
อ่ะ อ๋อโอเคเป็นเป็นตู้เล็กใช่ไหม
อ่ามันจะเป็นตู้เล็กนะประมาณออกจากเลนแดงลุงเลี้ยวซ้ายไปอ่ะมันอยู่ตรงเสาไฟอ่ะ
อ่าโอเคโอเคเดี๋ยวลุงไปดูแป๊บนึง อ่าโอเคโอเค มันต้องกดใช้บัตรอะไรไหมอ่ะ นี่เปล่าวะ เอ๊ะมันหายากจังวะเดี๋ยวถ้าเราเอ้ยนี่ไงสัตว์ ไกลจากตัวเมืองเกินไปไกลจากตัวเมืองสภาพมันไกลยังไงวะเนี่ยไกลยังไงวะเฮียกูไม่เข้าใจเฮีย กูจะเกมเพราะอย่างเงี้ยรอดูนะ ไม่คาดแม่งไอ้เฮีย รวยแล้วไม่คาดเฮ้ย ไอ้เฮีย อ๋อคือถ้าขับรถแรงแล้วไม่คาดมันก็ตกเหมือนกันไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยโอ้ขึ้นรถคือต้องคาดตลอดเลยไอ้เหี้ย นี่จะได้นะจะบอกลองดูกัน เฮ้ยได้โอเคนี่ไงแล้วผู้ชมหมดแล้วไอ้สัตว์เอาแล้ว อยากโดนไล่อะครับคุณผู้ชมอยากโดนจับอยากเกมอะครับอยากนอนคุกอะทำให้หน่อยจะได้ไหมแล้วกูจกซ้ำด้วยไม่สนลูกใครด้วยแล้วทำไมอะแล้วคือตึงไงคุณผู้ชมเข้าใจไหมแล้วคือพกความตึงจากเมืองที่แล้วมาไงคือคนมันจะโหดอะขับคันไหนมันก็โหดเว้ยเข้าใจปะอย่าตีรถก็ผมไม่ตีฝีมือตัวเองนะฮะ อ่า น้ำเปล่าก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยคือถ้าสมมติเราจกห้าสิบเช่นนี่มันจะเป็นอะไร กูยังไม่ทันทำเฮียเลยเฮีย โอ้ยเฮียลุงกลมนี่หกแสนเลยเหรอ เฮียเรามีสิทธิ์รวยเหมือนกันนะเนี่ยเรามีลูกหนึ่งนี่ใช่ปะผู้ชมเรามีลูกเลขเจ็ดครับถ้าจำไม่ผิดอ่ะเฮียขายกันขนาดนั้นเลยเหรอเฮียตำรวจไปแล้วว่ะ เอาแล้วผู้ชมเอาแล้วเฮีย เอาแล้วเฮียเกมแน่เลยสัตว์ แล้วคือคุณผู้ชมกลัวเหรอเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูตัวตึงคาดเบลก่อนเลยสัตว์ไปแล้วจ้าไปแล้วล็อกล็อกปึ๊บ อุ้ยตัวนี้แม่งแรงว่ะเอ้ยเฮ้ยเหี้ยรถแรงจริงผู้ชม คันนี้โคตรเอาผมบอกเลยลูกรักคันใหม่ผู้ชมไอ้เหี้ยลูกรักคันใหม่ผู้ชมดูดิหายเลยโอ้โห เหี้ยโคตรร่อยแรงโคตรร่อยแรงนี้โอ้โหร่อยแรงร่อยแรงนี้โหแล้วเมื่อกี้อัดกับไอ้เหี้ยเต็มเต็มรถเราไม่ลดเลยผู้ชมดูดิเฮ้ยศาสตร์ปั่นราคามินิว่ะปั่นราคามินิคูเปอร์ว่ะเหี้ย ผิวไหวดังสายน้ำอ่ะไอ้เหี้ย แล้วกูยังไม่ได้อ่านกฎที่นี่ด้วยว่าแบบหลุดแล้วติดคดีเท่าไหร่อะไรยังไงนะผมมาแบบสดๆดุนๆเลยอ่ะผู้ชมไม่ได้สนใจกฎอะไรเลยอ่ะโอ้ยเชี่ยแม่งแรงกว่ารถตำรวจอ่ะของแท้ไหมผู้ชมคันเนี้ยแท้จัดแท้จริงต้องมินิคูเปอร์ครับผมเดี๋ยวคันนี้จะเป็นขวัญใจสนนะครับฮัลโหลครับพี่ชาย
ครับผม
เอาว่าแต่กล่องซ่อมนี้มันต้องซื้ออันไหนเหรอครับ
อ่าอันแดงๆครับพันห้าครับในตู้
โอเคขอบคุณครับ อ๋อมันติดตัวได้แค่สองกล่องเองเหรอ อุ้ยสิบกล่องไงฮะ ซื้อสักห้ากล่องแล้วกันดูเซิงก่อนแล้วกันครับไปอุ้ยแจ๋วว่ะคุณผู้ชมดูดิไม่ต้องเบิกรถมาแบบเนี้ยเฮียเพิ่งเคยเล่นอะไรแบบนี้ศาสตร์ปกติต้องเบิกรถไงเอาว่าไปครับไปเดี๋ยวไปโชว์ความโหดอีกอุ้ยขอโทษครับ
เป็นไรครับ
เอาละครับขอโทษนะครับไม่ให้มึงหรอกกล่องซ่อมไอ้เหี้ยชีวิตกูก็ลำบากอยู่เลยเดี๋ยวไว้ฐานะดีเดี๋ยวตอบแทนแล้วกันนะใช่หรือเปล่าวะกล่องนี้มันกล่องใหญ่ไปปะ อ๋อเหี้ยจริงด้วยเนี่ยเห็นไหมรู้ต้องรู้ว่ามันไม่ใช่แต่เราก็ยังแบบว่าเลือกที่จะลองไงก็เหมือนความรักของผู้ชมนั่นแหละนะครับผมรู้ว่าเขาไม่รักก็ยังจะก็ยังจะ ไปหลงรักเขานะครับเนี่ย
หลังจากคุณผู้ชมได้ยินคำนี้
ก็ขอโทษให้อภัยกันได้ไหมล่ะก็แซวเล่นๆเฉยๆอ่ะก็เราควรที่ให้อภัยกันนะเฮ้ยยังมีคนบำบัดเอ้ยเฮียระบบนี้ผมเล่นตั้งแต่ชาโดเลยนะผู้ชมแบบว่าติดคุกบำบัดอะไรอย่างเงี้ยผมเล่นตั้งแต่ชาโดเลยนะผู้ชมไม่เคยเห็นเลยนะแบบเนี้ยเชี่ยนี่มันแก๊งผู้หญิงนี่ว่ะใช่ไหม เฮียแก๊งผู้หญิงสุดจัด ไปวันนี้เราลุยงานดำรัวๆเลยกันนะผู้ชมโอเคไหมงานขาวมันต้องทำนะเพราะเราทำแล้วนะครับ มาว่ะผู้ชมมาว่ะผมเจอกูผมเจอกูผมเจอกู เราเจอผิวไหวดังสายน้ำ อ๋อหลอกว่าจะเลี้ยวแต่ไม่เลี้ยวอ่ะเล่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 โดนเสาไฟไปหนึ่งเสา ตัวตึงพระนครมาเองครับผมช็อตนี้เอาหลอกว่าจะไต่ขอบแต่จริงๆไม่ไต่ครับผมมาแน่แน่แน่จะไต่แล้วนะ อ่ะแน่แน่แน่ หลอกว่าจะเหินแต่ไม่เหินไอ้เหี้ย เออ เอออ่าแน่แน่แน่ เขายิงมาว่ะเขายิงมาแล้วเหินเทพเลยละกันแล้วโชว์เทพเลยละกัน ไต่ขอบโชว์ทีนึง โอ้โหเยี่ยรถไม่ลดเลยโอ้โหเห็นปะรอดแบบง่ายดายนะผมตำรวจที่นี่ก็ไม่เท่าไหร่นะผมก็เอาผมไม่ลงแล้วกันบอกแค่นั้นแหละเอาผมไม่ลงผมพูดแค่นั้นคือคนมันจะตึงอ่ะมันขับคันไหนมันก็ตึงไงเข้าใจไหมมันมันจะเป็นต้องขับหลอกลำบงลำโบอ่ะขับคันไหนถ้ามันจะตึงมันก็ตึงได้ครับผมแค่นั้นเองเนี่ยกล่องแบบเนี้ยคุณผู้ชมจำได้ไหมกล่องแบบเนี้ยตำรวจไม่เข็ดว่ะเฮียรอบนี้พอสคุณผู้ชมเฮียรอบนี้พอสว่า เฮ้ยเหี้ยเกือบไอ้สัส อุ้ยเฮ้ย เอาว่ามาครับมาช็อตนี้ โอ้ตำรวจหลุดเลยกันหลุดกันเลยทีเดียวนะฮะ แล้วล็อกหลอกหนึ่งทีเป็นไงโอ้ เหี้ยคันนี้มันโดนใจผมจริงๆว่ะผู้ชมถูกใจวัยรุ่นว่ะแล้วตำรวจโผล่เข้ามาแล้วผมจะเลี้ยวสวนมัน เฮ้ยเหี้ยมันรู้ไอ้สัส เฮ้ยตำรวจเฮ้ยใจเย็นหน่อยฮะบางทีอะแน่แน่แน่ ร้อนแล้วนะร้อนแล้วนะเหินเทพผู้ชมเหินที่ใครๆก็เหินได้แต่ว่าอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยแตกได้ไงอะไกลขนาดนั้นเลยเหรอพี่เฮ้ยเชี่ย มันใกล้ขนาดนั้นเลยเหรอ อ่าเหี้ยนี่เหินข้ามไปซะไอสัตว์ เอ้ยนี่แหละค่อยตื่นเต้นคุณผู้ชมเพิ่มความสดใหม่ความตื่นเต้นใหม่นะครับผมคือแบบว่าถ้ามันรอดเลยเดี๋ยวผู้ชมจะร้องไงว่าแบบผมขับรถเทพเกินอะไรอย่างเงี้ยเออแบบว่ายิงยางให้แบบเป็นกำลังใจให้ตำรวจหน่อยละกันอะไรอย่างเงี้ยครับเผื่อผู้ชมแบบว่าจำมันลุ้นไปกับผมอะไรอย่างเงี้ยเห็นปะเนี่ยถ้าผมเอาจริงก็หลุดอย่างเงี้ยแหละเห็นไหมหลับตาข้างเดียวยังขับหลุดเลยตำรวจประเทศเนี้ยเฮ้ยเราก็แรงเกินไดมอนด์ รับคนเข้าแก๊งแปดห้าไอ้เดี๋ยวลองดูว่าผู้ชมแปดห้าเก้าเจ็ดศูนย์สี่ลองดูว่าผมอยากรู้ว่าเขารับแก๊งกันยังไงวะผมอยากรู้อ่ะผมแบบจะลองตอแหลนะผู้ชมผมลองตอแหลนะ <coughs> ฮัลโหลครับพี่ฮัลโหลครับอันนี้รับรับคน
โอ้ ได้ยินผมไหม
รับคนเข้าแก๊งเหรอครับได้ยินผมไหม
ฮัลโหลครับ
อ่ะฮัลโหลครับได้ยินผมไหม
อ่ะได้ยินครับได้ยิน
อ๋อรับรับรับคนเข้าแก๊งใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
คุณสมบัติยังไงบ้างอะครับ
เอ่อเน้นแค่เวลา on ครับเวลา on ช่วงสองทุ่มถึงเที่ยงคืนแล้วก็ถ้ามีอาวุธมีรถก็จะดีมากๆเลยครับ
อ๋อพอดีผมแบบเพิ่งเพิ่งเล่นแบบว่าเพิ่งเข้าเมืองเมืองนี้เมืองแรกแล้วผมขับรถได้เป็นแล้วก็ผมก็เล่นอาวุธได้เป็นอะไรอย่างเงี้ยยังจะรับอยู่ไหมครับส่วนส่วนเวลาผมมีแน่นอนครับ
เอ่อพี่ชายสะดวกคุยกับผมไหมอ่ะอยู่แลนแลนม่วงอ่ะได้ไหมกระหลับม่วงได้ไหม
อยู่ อยู่อยู่ใครบ้างครับผมแบบว่าไม่ค่อยอยากเจอคนเยอะครับ
เดี๋ยวผมไปคนเดียว
อ๋อได้ครับได้ครับอยู่
ผมสองคนอ่ะเดี๋ยวผมจะถามเฉยๆครับ
อ๋อ ได้ได้ครับแลนแลนม่วงใช่ไหมครับ
ได้ไหมว่างไหมพี่ว่างไหม
ได้ว่างครับว่างครับเดี๋ยวผมไปครับแป๊บนึงครับแลนม่วงเหรออ๋อนี่ไงเฮ้ยเราขับรถเราขับรถมาร์กได้ไงเนี่ยคาสิโนครับคาสิโนไปผู้ชมผมอยากรู้แบบเขาจะรับแก๊งยังไงวะลองแบบว่าไปโปรยเสน่ห์แล้วกันคุณผู้ชม ไม่เราบอกว่าเรายืมเรายืมเรายืมคนอื่นมาคันนี้ไม่เป็นไรยืมยืมคนอื่นมาอะไรอย่างเงี้ยยืมคนอื่นมาแล้วแบบว่ายืมหัวทำงานดำอยู่ฝึกขับรถอยู่อะไรอย่างเงี้ยได้อยู่ได้อยู่ไม่เป็นไรดูดิเขาแบบเขาเขาจะมองผมถูกไหม ไอ้เหี้ยกูก็จะหากวนตีนคนอื่นไปทั่วเนาะไอ้เหี้ยถ้าเขารู้ความจริงนี่กูจะโดนตีนวะเนี่ยสรุปล่อไปปล้นเออเหี้ย ฮะฮัลโหลครับตอนนี้ผมอยู่แลนด์ม่วงแล้วครับ
ผม อ่าถึงแล้วครับถึงแล้วถึงแล้ว
คนคนคนไหนครับคนไหนอ๋อโอเคผมผมอยู่คันนี้ครับ
อ๋อ
ไอ้สัสอุ้ยสุดแดงซะด้วยโคตรตึงอ่ะผู้ชม
เหรอครับ
ครับได้ได้ยินผมไหม
ได้ยินครับได้ยิน
ครับยังไงบ้างครับ
พี่ใหญ่มีมินิแล้วเหรอ
ไม่ครับอันนี้รถผมเช่ามาพอดีเขาให้ลองทำงานดำผมก็เลยลองไปหนีดูผมเพิ่งเกมไปสี่รอบครับเมื่อกี้
อ๋อ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ เอ่อพี่ลูฟี่พี่เลสอยู่ไหม พี่ชายชื่ออะไรครับผม
อ๋อผมชื่อยูโรครับ
พี่ยูโรอายุเท่าไหร่ครับ
ใช่ครับ อายุปีนี้สี่สิบแล้วครับ
ปีนี้สี่สิบ อันนี้พี่มาเมืองแรกเลยเหรอครับใช่ไหม
ใช่ครับผมเล่นเมืองแรกเลยครับพอดีผมอยากลองดูผมก็เลยลองมาเล่นดูครับ
หลักๆแก๊งเรานะครับมันจะเน้นช่วงช่วงนี้นะมันจะเน้นเวลา on นะกับส่งของเฉยๆครับ
ส่งส่งของนี่ส่งอะไรบ้างอะครับ
ส่ง พี่มีพอไอเวลาช่วงเวลาเข้าพี่สะดวกเข้าช่วงประมาณกี่โมงครับ
ผมเข้าได้เกือบตลอดเลยครับก็หกโมงหรือสองสามทุ่มเป็นต้นไปก็ยาวได้เลยครับ
อันนี้พี่เล่นกี่วันแล้วครับเนี่ยในประเทศนี้
อ๋อเพิ่งมาได้สามวันครับผม
สามวัน
ใช่ครับ
แก๊งเรามันจะมีถ้าจะเข้านะครับมันจะมีค่าเข้าสล็อตให้สภาสองหมื่นแล้วก็ค่ามัดจำอ่าเป็นมัดจำแก๊งนะครับหนึ่งแสนถ้าเราอยู่อยู่อยู่ครบหนึ่งอาทิตย์เราก็จะได้หนึ่งแสนเดี๋ยวพวกผมก็จะเอาหนึ่งแสนคืนให้พี่อย่างเงี้ยเหมือนเป็นมัดจำไว้เฉยๆครับ
ผมมาจำไว้แบบว่าอ๋ออ๋อนึกออกครับนึกออก
ใช่ อ่านั่นแหละเพราะว่ามันเคยแบบให้เข้าง่ายๆปุ๊บแล้วก็มีเข้าเข้าออกดันปากฉลามให้แล้วก็ออกเงี้ย
แล้วอันนี้แก๊งนี่สร้างมานานเลยครับแก๊งเนี้ย
ยังนะครับ
ได้ได้กี่วันกี่เดือนแล้วครับ
ประมาณประมาณน่าจะครึ่งปีแล้วแหละก็ถือว่า
ไอสัตว์แล้วมันนานไหมล่ะไอ้เหี้ยอ๋อครึ่งปีแล้วแล้วนี่คือชื่อแก๊งชื่ออะไรครับ
พอสมควร ชื่อเลสโซนครับ
อ๋อเลสโซนอันนี้คือมีสีแดงสีเดียวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สมาชิกแก๊งมีกี่คนนะครับ
สมาชิกแก๊งตอนนี้เหรอน่าจะประมาณยี่สิบประมาณเนี้ยประมาณยี่สิบ
โอเคเลยครับ
อันนี้คือรวมคนที่พักพักโลด้วยนะครับแบบพวกจิตธุระโอซีเงี้ย
อ๋อ
ก็คือแก๊งพวกผมเปลี่ยนเริ่มเริ่มเปลี่ยนคนนะครับใครใครที่แบบดูแล้วแบบไม่อันนี้ก็เปลี่ยนออกเปลี่ยนออก
ก็ก็ดีครับเพราะแก๊งมันต้องไปข้างหน้าใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับใช่
เย้ไอ้นี่มันมันคุยดีแต่ว่าลำคอญไม่ให้เหรอผู้ชมไม่โดนใจผมว่ะ
นี่แหละครับเออเหมือนที่ผมบอกถ้าถ้าพี่จะเข้าใช่ไหมมันต้องมีเงินหนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งแสนค่ามัดจำแก๊งสองหมื่นก็ค่าเข้าสล็อต
อ๋ออันนี้คือถ้าผมมีตังค์นี่คือผมเข้าได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเดี๋ยวให้ลองเข้ามา test ได้เลยครับ
ครับขอบขอบคุณมากนะถ้าไงเดี๋ยวติดต่อมาอีกทีนึงนะครับ
ครับผม
ครับขอบคุณมากว่าว่าแต่ชื่ออะไรนะครับ
ผมชื่อซูครับ
ชื่อสูอายุเท่าไหร่ครับ
ผมอายุสิบหกครับ
อ๋ออุ้ยนี่เท่าลูกผมเลยเนี่ยลูกผมอายุสิบเก้าปี
เจอกันครับผม
ครับเจอกันนะครับ
ครับผม
ไม่ได้ไม่ได้ผู้ชมไม่ได้แก๊งนี้ไม่ได้ครับคือมีตังค์แล้วสามารถเข้าได้เลยเฮียไม่ดูนิสัยไม่ดูอะไรแบบไม่เหมือนโอเคเราเลยว่ะผู้ชมคือแบบโอเคเราแม่งคัดยันดุ้นอ่ะเฮียถึงจะเข้าได้เฮียต้องมีแบบ test ต้องมีรู้จักคนอื่นก่อนอันนี้คือกูมีตังค์ปุ๊บคือเข้าได้เลยไอ้เฮียแล้วให้แล้วให้กูรู้จักใครอ่ะเข้าไปแล้วกูรู้จักใครอ่ะทีเนี้ย นะไต่เขาได้ปะ เฮ้ยเฮีย มันจะเกินไปไหมอ่ะเออเดี๋ยวเราไปซื้อหน้ากากกันดีกว่าคุณผู้ชมเออเราทำงานดำเราก็ต้องลึกลับหน่อยเราต้องเป็นบุคคลลึกลับหน่อยครับเราจะมาโชว์ตัวว่าเราเด่นไม่ได้นะครับต้องสมบทบาทนิดนึงรู้แหละคนอื่นจะสมบทบาทหรือไม่สมบทบาทแต่เราสมบทบาทไว้ก่อนแล้วกันไอ้ดับมันกี่โมงพี่เดี๋ยวถามคนที่นี่ดูกัน ฮัลโหลครับพี่พี่
ครับว่า
ไอ airdrop มันประมาณกี่โมงอะครับมีใครรู้หรือเปล่า
ไม่รู้เลยครับ
อ๋อโอเคครับไม่เป็นไรครับ
ไม่มั่นใจครับ
อ่าครับผม
เย้เสียงเสียงแม่งเสียงแม่งจะล่อ
เสร็จแล้วครับ
โอ้พี่ชาย
ด่ากูมันไอ้เหี้ย
ขอโทษนะครับพี่ได้ยินผมไหม
ครับได้ยินครับว่าไงครับ
เอ่อผมถามตรงๆเลยได้ไหม
ครับว่าไง
พอจะมีเงินให้กู้ไหมพอดีผมเห็นพี่ขี่รถคันนั้นน่ะ
อ๋อผมยืมมาครับผม
โอเคครับชัดเจนขอบคุณครับ
รู้เรื่องเลยรู้เรื่อง
ไป เอา
ครับ
ถอดชุดยังไงวะฮัลโหล เอ็ม จี
ลุงว่าไงครับลุง
ว่าว่าแต่ถอดเสื้อผ้าถอดกางเกงอะไรอย่างเงี้ยมันถอดยังไงอะพยายามดึงออกอย่าดึงไม่ออกอะ
ทำมือเป็นรูปเอ็ม ห้า ครับลุงทำมือเป็นรูปเอ็ม
อ๋อ
ห้า
โอเค thank you thank you ขอบคุณมาก
ครับโอเคครับลุง
ครับ เย้แต่ว่าเออค่อยเหมือนโจรหน่อยผู้ชมไปโชว์หน้าตาเราหล่อเราไม่ได้เราต้องแบบลึกลับลึกลับหน่อยละกันชีวิตนี้ ไอ้เหี้ยคิดถึงเลยว่ะผู้ชมตอนนั้นเราเล่นเมืองไหนนะผู้ชมที่ปลอมมาเป็นประชาชนชั้นสองแล้วก็เนี่ยซดเหม็นยกซดก่อนแล้วกันว่ากูโดนปล้นแน่เลย
ปล้นหน่อยปล้นหน่อยคุกเข่าคุกเข่า
ปล้นคุยอะไรไอ้สัตว์ปล้นคุยอะไรอ่ะ ปล้นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์อย่าเออไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนพวกมึงอ่ะอุ้ยแต่มันมีปืนไอ้เหี้ยแก๊งไหนวะน่าจะแก๊งนะเมื่อกี้ไอ้เหี้ยดีนะยิงกูไม่โดนถ้ายิงกูโดนล่ะมึงเอ้ย มันแน่ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ โหอันตรายเหี้ยเมืองนี้อันตรายมากนะผู้ชมถ้าแบบจะมาคนเดียวหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อันตรายนะครับปืนน่าจะแก๊งใหญ่แน่เลยผู้ชมเพราะปืนน่าจะตียากนะครับปืนมึงเข้าอ่ะ แต่เราอย่าอยู่กับความกลัวผมเราต้องกล้าแล้วกันนะครับ อย่าอยู่กับความกลัวครับผมเราต้องกล้าเราต้องสู้กับอุปสรรคที่มันผ่านเข้ามานะผมแล้วมันจะหล่อหลอมให้เราเป็นคนจนมีสิทธิ์ไหมคะไม่ใช่ผมหล่อหลอมให้เราเป็นคนที่แข็งแกร่งนะครับยังไงติดต่อมานะครับแน่น่าสนใจสนใจสนใจตัวผมผู้ชมเห็นไหมคือแบบคนมันเนื้อหอมไงเห็นไหม
มาดูความน่ารักของคนในประเทศนี้
บอกสิ มึงบอกเขาสิ
เหรอพี่ชาย
เหรอครับพี่ชาย
ไม่ครับ
มันมันถอดเสื้อทำงานดำไม่ได้นะพี่
เอาเหรอครับอุ้ยขอขอบคุณที่บอกครับ
หนึ่งหมื่นครับ
อุ้ยเฮียเห็นไหมสังคมโคตรดีเห็นไหมเขามาเกี่ยงกันบอกกูอีกเมื่อกี้
และเมื่อคนดูทนไม่ไหวเลยแกล้งผมคืน คริสเคอร์เฟกาชาลุงยูโรหนึ่งร้อยห้าสิบบาทผมชอบพี่มากๆเลยครับติดตามมาเป็นปีแล้วครับพี่ไฟ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สัส ความเงียบที่ดังที่สุด <laughs> อุ้ยแต่ผมเพิ่งเคยเคยเห็น donate ปั่นหนีคุณผู้ชมใช่ไหม donate นี้ donate แรกเลยหนีที่ปั่นผมเห็นไหม <laughs> ขอบคุณ donate ร้อยสิบบาทด้วยนะครับว่ามันมีคนปั่นมาแต่มันมีคนปั่นต่อแน่คุณผู้ชมรอดูเลยมันหาคอมมันหา donate ปั่นปั่นมาปั่นกูแน่เราดูเลย
เอ อาร์ เอ็ม เอส ที พี เปกาชาลุงยูโร ที เอช ดี สิบ ผมชอบพี่มากครับจากบ้านหนองงูเห่า
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว มันหนองงูเห่าไหนวะ ไอ้เหี้ยนี่ก็รับรับคนเข้าแก๊งไม่พักไอ้เหี้ยเออเดี๋ยวเราแวะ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 ไปสภาก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวดูก่อนว่าคนเยอะหรือเปล่าสภาอุ้ยจะสี่ร้อยไลค์แล้วนะครับผู้ชมโอ้โหช่วงนี้แบบยอดไลค์สามสี่ร้อยกันเลยทีเดียวแท้จัดนึกว่าจะไม่มีคนดู อุ้ยขอขอโทษครับ
ครับ
โอ้ยเหี้ยคนยังเยอะอยู่เลยไอ้ดอกมาแล้วผู้ชมไอ้ดอกมาแล้วได้เวลามันแล้ว สภาครับสภาหรือเปล่าครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอคนหนึ่งนะครับแป๊บนึงครับพอดีพอดีผมเพิ่งเปิดกาชาได้รถผมต้องเอารถมาลงทะเบียนไหมครับ
ครับผม อ๋อใช่ใช่ค่ะใช่คันไหนอ่ะ
อ่ะ อ่าเป็น จี ที บี ครับลงเอามาลงได้เลยไหมครับ
จี ที บี เหรอเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะไม่แน่ใจ
ใช่ครับ ได้ครับ
เอ่อ จีที บี เดี๋ยวรบกวนเบิกมาหน่อยค่ะเดี๋ยวสภา
ได้ได้ครับแป๊บนึงครับอุ้ยอย่างนี้ก็สภาก็งานหนักเลยผู้ชมคิดว่าคนเล่นเท่าไหร่อ่ะอ๋อนี่ครับสภาครับ
ลงให้ โอเคค่ะเดี๋ยวสภาขอเช็ค อันนี้ค่ะ
ได้ครับ
สภาจะได้แจ้งนายกให้ค่ะเดี๋ยวพอดีเขาน่าจะยุ่งอยู่นะ
ขอบคุณนะครับ
นะคะ โอเคครับ
เดี๋ยวรบกวนอีกนิดครับสภาก็คือ
ค่ะ
AirDrop ประชาชนนี่คือไปยังไงครับ
AirDrop ประชาชนทำมือเป็นตัวทีแล้วก็
ใช่ครับ
slash go airdrop ค่ะแล้วก็จะมีไอตัว civilian นะคะอันนั้น
อ๋อมันจะให้เลือกลงเลยใช่ไหมครับ
ใช่มันจะให้เลือกว่าจะไปลูกไหนอะค่ะ
อ๋อ อันนี้คือไปได้ทุกลูกเลยใช่ไหมครับ
ไปได้ civilian ค่ะถ้าเป็นประชาชนอันนี้ยังไม่ขึ้นแก๊งเนาะ
อ๋อ ใช่ครับเป็นประชาชนครับ
ก็ไป civilian ค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับสภา
ครับผมครับ
ขอให้ไปไหนอันนี้ปะอ่ากูไปแล้วกัน ฮัลโหลครับพี่ชาย
ครับว่าไงครับ
อ่ะอันอันนี้ AirDrop ประชาชนใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่ใช่ครับ
สามารถพันธมิตรกันได้ไหมครับ
ครับ เล่นด้วยครับเล่นด้วยคนได้ไหมครับ
อะไรนะครับ
มันมันสามารถอ๋อสามารถเล่นได้สี่คนเหรอครับ
มาเล่นได้สี่คนอ่ะ
ใช่น่าจะใช่นะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ฮ่าเหี้ย
เพื่อนครับผมผมเล่นด้วยคนหนึ่ง
ได้ครับได้ครับผมเพิ่งมาเหมือนกันครับ
ครับครับ
เอ๊ะก็มีวุฒิเหมือนกันว่ะถ้าไม่มีคนเหรอเราอยู่สองคนก็ได้ครับ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
อันนี้มันมาเล่นครั้งแรกหรือเปล่าครับ
ผมเล่นครั้งที่สองครับผมเพิ่งเข้ามาเล่นเหมือนกัน
อ๋อผมผมเล่นครั้งแรกถ้าไงบอกผมด้วยแล้วกันนะผมเล่นไม่เป็นเลย
จริงหรือเปล่าครับผมดูทรงไม่น่าใช่
ใช่ครับผมเล่นอะไรไม่เป็นเลยครับเพิ่งเพิ่งเพิ่งมาได้วันที่สามเองครับ
อ๋ออาวุธใช้อาวุธอะไรอะครับ
แล้วนี่ครับเพิ่งตีสวิตช์เบสติดครับ
อ๋อเหมือนกันเหมือนกันครับ
ใช่ ตีตีไปกี่ทีครับ
ผมเล่นเป็นเล่นเข้ามาเล่นเมื่อนานมาแล้วอะเพิ่งกลับเข้ามาเล่นนะครับผมเลิกเล่นไปจะเป็นปีแล้วครับเพิ่งกลับเข้ามา
ฮัลโหลครับตีเต็มยังครับ
อ๋อ
ยังครับยังครับ
ยังเลยครับยังเลยครับมีสองคนครับ
ยังครับ
ว่าแต่ชื่ออะไรกันบ้างครับ
ผมชื่อครูถ้วยครับผมชื่อครูถ้วย
ชื่อคีรินครับ
คิริภูถ้วยเหรอครับหรืออะไรนะ
นะครับจะครับครูถ้วยครับ
อ๋อผมผมยูโรนะครับยินดีรู้จักทั้งสองคนเลยครับ
ยูโรยินดีรู้จักครับยินดีรู้จักครับ
ครับดูดิดูสังคมดิผู้ชมดูสังคมดิ นี่สวิตช์เบสนี่มันเท่จริงๆเลยว่ะผู้ชมดูดิ โคตรเฟี้ยวเหมาะกับเราเลยแต่ถ้ามันพับนี่มันน่าจะเท่กว่านี้นะแบบว่ายังไงอะถ้าเก็บอะไรอย่างเงี้ย
ครับคุณยูโรเพิ่งเข้ามาเล่นนะครับ
ออน อะอะไรนะครับ
เพิ่งเข้ามาเล่นนะครับ
ใช่ครับเพิ่งมาได้แค่สามวันเองครับ
โอ้สามวันมีสวิตช์แล้วเหรอสุดยอดเลย
อุ้ยผมใช้พลังกาชานิดหน่อยครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ใช่ครับถ้าถ้าพอถ้าฟาร์มมือคงคงยากอะครับ
ครับครับ
บอกครับ
ครับครับ
ครับไปครับ
อันนี้เต็มเต็มยัง
ยังไม่เต็มครับยังไม่เต็มครับ
ยังครับ
เอ้ยผมอยู่ผมอยู่ด้วยได้ไหม
ได้ครับได้ได้ได้
มีแค่คอร์สหน่อยนะ
ได้ครับได้อุ้ยมาป่ายังได้เลยครับอ่า
ผมเพิ่งเข้ามา
อุ้ยหายากนะผู้ชมคนที่แต่งหน้าแต่งตาแบบเนี้ยไม่มี
ได้ สามนาที
อะไรนะ
เลยนะ
เพิ่งเข้ามาได้เข้ามาสามนาทีครับเข้ามาไอ้ดับ
สามนาทีมีสวิตช์เหรอ
เฮียไม่มีคนแต่งแบบนี้นะผู้ชมหายากมากเลยนะแก่ๆแบบเนี้ยเฮ้ย
เข้ามาประมาณ
กูพูดแรงไปไหม
หลายเดือนแล้วครับแต่ว่าไม่ได้มาเล่น
อันนี้มันมันถอดเสื้อเล่นได้ไหมครับ
ได้ครับได้
นั้นเราถอดเสื้อไหมถอดเสื้อดีไหมครับ
ได้
ครับ
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับเล่นกี่คนเนี่ย
ครับมีสามคนครับมีสามคนครับ
มีสามคนครับ
ไอ้ดอกมันตันเท่าไหร่อะห้าป่ะ
สี่ครับ
สี่เหรอ
สี่ครับ
มาสองก็ดีเขาจะอยู่ด้วย
อัน อ๋ออยู่อยู่เลยครับอยู่อยู่เลยก็ได้
แต่ผมไม่สี่นะเพราะว่าแบบไม่อยากสี่อ่ะ
สองคน
เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องผมมันออกออกไปก็ได้
ดูดิดูดิดูทับ
เดี๋ยวไม่เป็นไร
อ้าว
ดิโอ้
ครับอยู่อยู่อยู่เลยครับ
ไม่อยู่ด้วยกันน่ะ
เอาคุณที่ไม่ได้อยู่ด้วยเหรอ
อยู่อยู่เลยครับสามสี่คนอยู่เลยครับไม่เป็นไร
โอเคครับ
อ๋อเราเรามาก่อนเราก็มาอยู่ด้วยกันสิเขามาทีหลังอ่ะ
ไม่เป็นไร ไม่
เออผมมาทีหลังเดี๋ยวผมออกให้ผมมาทีหลัง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอางี้หมดประโยชน์ก็โจทย์กันแค่นั้นแหละเดี๋ยวใส่กันเลย
ไม่เป็นไร
เออ
<laughs>
เราอยู่ด้วยกันเรามาก่อนไงเราจะไปให้เขาได้ไงไม่รู้จักกับเขาเลย
ใช่ใช่
มันมันมันเก็บนานอยู่ใช่ไหม อุ้ยไอ้เหี้ย อะไรหนุ่ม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 อะไรหลวงพ่ออะไรหลวงพี่ อะไรหลวงพี่ นี่ปักหลามแรงอะนะเนี่ย อะไรอะหลวงพี่อะไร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 หลวงพี่ อะไรอะหลวงพี่อะไรอะหลวงพี่ อุ้ยยังไม่ยิงหมูได้ไงวะ ตายไอ หมดยังไอ้ไปไหนอะช่วยช่วยคนนั้นหน่อยช่วยคนนั้นหน่อย
เราเราเรา
มาช่วยแล้ว
ยังครับจงยังครับคุณนิรินทร์
ยังไม่จบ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  ฆ่ามัน ฆ่ามัน ฆ่ามัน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 เกาะเกาะกูมีเยอะ เกาะกูมีเยอะเกาะกูมีเยอะเกาะกูมีเยอะ
ขออนุญาตหนีออกนะ
ก็ยันหนีอยู่แล้วผม
เข้ามาเข้ามา
ไปไหนหนุ่มไปไหนหนุ่ม สาวไม่ติดมันบ่าเวงไงไม่รู้อ่ะโอ้ยเหี้ยนั่นหนีออกจากวงไอ้สัตว์ อะไรหนุ่ม
สวยครับ ยัดไปครับ สวยมาก สวยมาก สวยมวย
โอ้ยเชี่ยกูเกือบเซใส่คนเมื่อกี้ อืมพี่แหมพี่ก็โอ้ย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 ทำไมซาวไม่ติดวะผู้ชมโหแล้วเราโคตรตึงอ่ะผู้ชม
หัวปิด
โอ้โหเหี้ยตายเลยสัตว์ไอ้เหี้ยนึกว่าเพื่อนเราเพื่อนเราไปไหนวะ สนุกมากเลยครับเดี๋ยวไปเล่นด้วยกันใหม่เด้อ
ไปครับมาเล่นด้วยกันใหม่ครับมาเล่นกันใหม่ครับ
อันนี้ออกไงครับกลับยังไง
โกไอดอปเหมือนเดิมครับ
เจอกันเด้อ
เจอกันเด้อเจอกันเด้อเจอกันเด้อ